โจโจ้พาเที่ยววันนี้ ชวนมาทำบุญกันที่วัดปทุมวนารามครับ เป็นวัดป่าใจกลางกรุง เราไปดูบรรยากาศข้างในวัดกันเลยดีกว่า วัดที่อยู่ตรงกลางระหว่างห้างเซ็นทรัลเวิลด์กับสยามพารากอนครับ ภายในวัดนี้จะเงียบสงบมาก คล้ายๆกับว่าเป็นวัดป่า เราก็ไปไหว้พระข้างในกันเลยดีกว่าครับ ภายในสวยงามมากเลยครับ มีจิตรกรรมฝาผนังที่สวยงาม เราไปดูรอบๆบริเวณวัดกันต่อเลยครับ จุดตรงนี้เป็นหลวงพ่อเสริม แต่ระหว่างที่มาในวันนี้กำลังทำความสะอาดอยู่ ก็เลยไม่ได้เข้าไปข้างใน ส่วนจุดตรงนี้ก็เป็นพิพิธภัณฑ์อาจารย์มั่น ซึ่งก็ยังไม่เปิดให้เข้าไปชมในช่วงนี้นะครับ ก็ชมบริเวณรอบๆครับ ทำเป็นรูปทรงอาคารเรือนไม้ สมัยโบราณครับ ดูสวยงามมาก เราก็ไปดูต่อในบริเวณที่เป็นสวนป่ากันครับ สวนป่าศาลาพระราชศรัทธา ก็มีคนเข้ามาปฏิบัติธรรมข้างในด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแผนผัง เป็นประวัติ จะเห็นได้ว่าข้างในนี่เงียบสงบมาก ต้นไม้ร่มรื่น เป็นแบบสวนป่าเลยครับ เงียบสงบมากๆเลย ร่มรื่นด้วย ไม่น่าเชื่อว่าจะมีสถานที่ที่ร่มรื่นและเงียบสงบ ตรงใจกลางเมืองขนาดนี้ ข้างในร่มรื่นและเย็นสบายมากๆเลยครับ ส่วนจุดตรงนี้ก็จะเป็นศาลาปฏิบัติธรรม ก็จะมีคนมาสวดมนต์นั่งสมาธิข้างใน ข้างในนี่จะเย็นสบายมากๆ ก็จะมีหลวงพ่อเสริมให้เราได้มากราบไหว้สักการะกัน ส่วนจุดตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่มาไหว้พระอาจารย์มั่น มากราบไหว้ขอพรท่านได้เลยครับ ทั้งหมดนี้ก็คือบรรยากาศวัดป่า วัดปทุมวนาราม ขอบคุณที่ติดตามชมโจโจ้พาเที่ยวขอลาไปก่อนสวัสดีครับ